สวัสดีครับพี่ๆผมมีพระแท้ราคาเบาๆมาแบ่งปันพี่ๆกันนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ เป็นเหรียญย้อนยุค จัดสร้างขึ้นมาปี สองห้าสามห้า เนื้อทองแดงลมดำนะครับ รูปทรงเหรียญก็จะเป็นพิมพ์ทรงไข่นะครับ ด้านหน้าเป็นพิมพ์หลวงพ่อหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ เสือเกาะเมืองเพชร เป็นการใช้บล็อกเก่ามาปั๊มซ้ำนะครับ สวยมากเลยนะครับพี่ๆพระดีน่าใช้นะครับหลวงพ่อแดง ถึงแม้ว่าจะไม่ทันท่านแต่เหรียญรุ่นใหม่ๆที่ไม่ทันท่านก็มีประสบการณ์มากมายนะครับ สายเหนียวไม่ควรพลาดเลยครับพี่ๆ องค์นี้พี่ๆท่านใดสนใจผมเปิดไว้สามร้อยนะครับ รับประกันพระแท้ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็พระใหม่ๆที่นำมาแบ่งปันพี่ๆนะครับ สวัสดีครับ